พ่อเคยบอกผมว่า วันหนึ่งผมจะต้องโตขึ้น พอที่จะรู้จักการเสียสละ พอที่จะเป็นผู้ให้ พอที่จะดูแลใครสักคน
ผมชื่อต้นไม้ครับ ผมเป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียน ไอเนี่ยแหละผมเอง พ่อตั้งชื่อให้ผมตามสิ่งที่พ่อรัก ผมเป็นคนเรียบร้อย พูดจาไม่ก้าวร้าว เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย เออเตะบอลเร็ว ผมเป็นคนรักสัตว์ด้วยครับ ผมเป็นคนจัดว่ามารยาทดีมากๆครับ วันนี้ใบย่าพี่ไปเตะบอลไหมอะพี่ยิงแฮตทริกด้วย อ่ะ ผมเรียนนำไปครับ นี่ใบย่าน้องสาวผมเอง ใบย่าเป็นเด็กผู้หญิงเรียบร้อย อ่อนแอ ขี้กลัว ขี้อ้อน ขี้งอน ขี้โลก ขี้แง ผมดูแลใจใส่น้องทุกๆอย่าง ตามที่พ่อสอน ใบย่าแล้วพี่จะกลับไปดูการ์ตูน ผมมักจะคอยปกป้องน้องผมอยู่เสมอ ใบย่าเร็ว ต้นไม้เราอยู่ด้วย ไม่ว่าพ่อจะให้ผมทำอะไร ผมไม่เคยขี้เกียจ ไปไหน ไปหมด
ต้นไม้ ไปซื้อของให้พ่อหน่อยสิ
ได้ครับ ใบย่าเดินของให้พ่อดิ แต่ผมก็ไม่เข้าใจกับความรักของพ่อ ที่มีให้ผมสักเท่าไหร่ พ่อดูเหมือนจะรักน้องมากกว่าผม ทำอะไรก็ทำให้ก่อน สนใจน้องมากกว่าผม ดูแลน้องมากกว่าผม ดูเหมือนว่า พ่อจะรักน้องมากกว่าผม สักวันผมจะต้องคุยกับพ่อให้รู้เรื่องให้ได้ พ่อเตะบอลกัน
เดี๋ยวก่อนพ่อป้อนยาน้องอยู่
พ่อเสร็จยังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอีกแป๊บหนึ่ง ใบย่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อมา ต้นไม้เป็นอะไรล่ะ ไหนมาคุยกันหน่อยสิ
พ่อสนใจแต่น้องอะไม่สนใจต้นไม้เลย
ต้นไม้เข้าใจไหมว่าต้นไม้เป็นพี่นะ วันหนึ่งต้นไม้จะต้องโตขึ้น โตพอที่จะรู้จักการเสียสละ พอที่จะรู้จักการให้ พอที่จะดูแลใครสักคน พ่อเคยสอนเสมอจำได้ไหมต้นไม้จะต้องโตขึ้นเป็นร่มเงาให้กับใบหญ้าและคนรอบข้าง นั่นคือเหตุผลที่พ่อตั้งชื่อให้ ว่าต้นไม้ พ่อมีอะไรจะให้ดูนะ
ผมคิดว่าตอนนี้ ผมพร้อมที่จะเป็นต้นไม้ ที่ให้ร่มเงากับคนอื่นๆแล้วครับ มันช้าไปไหมครับ
พ่อคะหนูขอโทษมาช้าไปหน่อย
พ่อครับ ไม่ต้องห่วงเราแล้วนะ
ต้นไม้รู้ไหมพ่อไม่ได้รักใบหญ้ามากกว่าต้นไม้เลย
พ่อรักเจ้าสุดใจ ในทุกวันยังห่วง ดาวดวงน้อยเจ้ายังเดียงสา เฝ้าคอยคุ้มครองป้องภัย ให้เจ้าทุกเวลา เจ้าคือของขวัญจากฟ้าไกล เพียงให้เจ้าอิ่มท้อง เพียงให้เจ้านอนอุ่น ยอมพ่อยอมแม่หนักแค่ไหน
ก่อนนอนครั้งยังไว้อ่อน เคียงหมอนพ่อนอนกล่อมขวัญ ได้ฟังนิทานหัวใจเริงสำราญอยู่ทุกยามเรื่อยมา ปลูกฝังน้อมนำพาให้ จวบไว้ก้าวไปไฟหา หมดแรงพ่อทนหวังเพียงชื่นชม สุขทุกตรมไม่อาทร เพียงสิ่งเดียวใจพ่อนั้นเป็นสุข ลูกสมใจปรารถนา ด้วยดวงใจที่ไร้มารยา สูงเกินค่าเอ่ยคำ